สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคอหิวาตกโรคเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะมีข่าวว่าที่ประเทศเมียนมานะที่เมืองฉวยโกโกกำลังมีการระบาดของโรคอหิวาตกโรคอย่างหนัก โดยเพจดราม่าแอดิกนะคะได้มีการนำเสนอข่าวจากลูกเพจที่พูดถึงประเด็นการระบาดที่ระบุอย่างชัดเจนเลยนะว่าต้นเหตุการเกิดโรคเนี่ยเนื่องจากความสกปรกของกลุ่มจีนสีเทาที่มีพฤติกรรมขับถ่ายเรี่ยราดชอบรับประทานอาหารเมนูแปลกพิสดารต่างๆแล้วก็มีการทิ้งซากสัตว์ที่รับประทานแล้วเนี่ยตามพื้นถนนแล้วก็ตามริมแม่น้ำเมยเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็เขาทิ้งสะสมกันเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดแหล่งเพาะเชื้อโรคแล้วก็มีแมลงวันจำนวนมาก สุดท้ายก็เลยนำมาซึ่งการระบาดของโรคอหิวาตกโรคในที่สุด ซึ่งตอนนี้สำหรับเขตดังกล่าวเนี่ยพบผู้ป่วยกว่าพบผู้ป่วยแล้วกว่าสามร้อยคนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วถึงสองรายด้วยกันนะคะ โดยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงที่กระทบถึงฝั่งไทยเพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอแม่ระมาดแล้วก็อำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางลูกเพจเขาบอกว่าเขามีการพยายามที่จะควบคุมการระบาดเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะโดยการมีการจ้างแพทย์จากฝั่งไทยเข้าไปทำการรักษาแต่ว่ายังไงมันก็ควบคุมไม่อยู่เพราะว่าพฤติกรรมการบริโภคแล้วก็การทิ้งขยะเป็นหลัก ส่วนทางฝั่งไทยนะคะตอนนี้สิ่งที่เราได้รับผลกระทบนี่ก็คือมีการพบผู้ป่วยโรคอหิวาตกโรคแล้วสองรายเนื่องจากทางแพทย์ของโรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็สาธารณสุขอำเภอลงพื้นที่ที่ชุมชนดอนชัยแล้วก็พบผู้ป่วยที่เป็นชายชาวพม่านะคะรายแรกเนี่ยเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาป่วยเพราะว่า แฟนเขาคลอดลูกแล้วก็มีญาติๆจากพื้นที่จังหวัดเมียวดีเข้ามาเยี่ยม ระหว่างที่เข้ามาเยี่ยมเนี่ยเขาก็มีการซื้ออาหารเขาบอกว่าซื้ออาหารในบริเวณใกล้กับที่พักของเขานะคะทีเนี้ยออพอรับประทานด้วยกันเสร็จเนี่ยพบว่าผู้ชายเนี่ยที่เป็นตัวสามีอ่ะก็ท้องเสียอ่าแล้วต่อมาเนี่ยก็มีพบผู้ป่วยคนที่สองเป็นเพศหญิงอายุสามสิบเก้าปีเช่นกันซึ่งเป็นคนที่เช่าบ้านพักอยู่ในละแวกเดียวกับชายรายแรกเออตอนนี้ทางโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยได้ขอความร่วมมือจากประชาชนในการสอบสวนโรคแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่การป้องกันการกระจายตัวของโรคอย่างเคร่งครัดเลยนะคะสำหรับการป้องกันเนี่ยง่ายๆเลยก็คือให้เรารับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ไม่มีแมลงวันตอมดื่มน้ำสะอาดแล้วน้ำเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ต้มเพราะมันจะดีมากจะฆ่าเชื้อโรคได้เยอะแล้วก็ภาชนะที่จะใส่อาหารเนี่ยจะต้องล้างก่อนทุกครั้งอาหารหมักดองเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะล้างมือก่อนรับประทานอาหารก่อนปรุงอาหารหลังขับถ่ายแล้วก็ไม่เทอุจจาระปัสสาวะเนี่ยลงในแม่น้ำลำคลองเด็ดขาดแล้วที่สำคัญคือไม่ลงเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองและต้องระวังไม่ให้น้ำเข้าปากสำหรับโรคอหิวาตกโรคเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะคะที่มันปนเปื้อนอยู่ในน้ำและอาหารโดยเฉพาะอาหารทะเลที่ปรุงไม่สุก โดยที่เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายเนี่ยจะมีระยะเวลาในการฟักตัวของโรคเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน โดยตัวเชื้อเนี่ยมันจะเข้าไปเกาะที่ผนังลำไส้เล็กของผู้ป่วย แล้วก็มีการแบ่งตัวในชั้นเยื่อบุลำไส้ ทำให้ลำไส้ของผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่เข้าไปได้ แล้วมันก็ยังมีการกระตุ้นด้วยนะ ให้ไอ้พวกนี้ออกมาข้างนอกร่างกาย ทำให้คนไข้เนี่ยมีการสูญเสียน้ำและเกลือแร่อย่างรุนแรงเป็นการรุนแรงและเฉียบพลันด้วยนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยจะถ่ายเป็น ถ่ายเหลวเป็นสีขาวเหมือนน้ำซาวข้าว โดยเชื้อเนี่ยมันจะไม่เข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ดังนั้นอุจจาระที่ออกมาเนี่ยมักจะไม่มีเลือดปน มันก็จะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยนะคะ ไม่มีอาการไข้ ไม่มีอาการปวดท้อง ที่สำคัญเนี่ยเขาก็จะเกิดภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรง ทำให้ความดันโลหิตต่ำ โพแทสเซียมในเลือดต่ำ เลือดเป็นกรดและน้ำตาลในเลือดต่ำ ก็เป็นไปได้ว่าจะเสียชีวิตในเวลาอันสั้น สำหรับการรักษานะคะ ก็คือง่ายๆก็คือเขาจะต้องได้รับเกลือแร่และน้ำเนี่ยเพื่อทดแทนการสูญเสียของร่างกายไป แล้วก็ต้องได้รับยาปฏิชีวนะเพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อโรคนั้น มันมีวัคซีนป้องกันด้วยแต่ว่ามันไม่เป็นที่นิยมแพร่หลาย แล้วเราก็ไม่ได้ให้วัคซีนฟรี ดังนั้นใครที่ต้องการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะต้องเสียเงินฉีด อ๋อวัคซีนเขาไม่ได้เป็นวัคซีนแบบฉีดนะคะ เขาจะเป็นวัคซีนแบบรับประทาน โดยที่หลังรับประทานไปแล้ว สิบ วันเนี่ยก็จะอัตราป้องกันโรคเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจาก สาม เดือนเนี่ยอัตราป้องกันโรคยังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการฉีดเนี่ยก็ลองติดต่อที่สภากาชาดไทยดูเพราะเขามีวัคซีนตัวนี้อยู่การระบาดในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สองครั้งสำคัญสำคัญด้วยกันที่มีคนตายมากกว่าหมื่นคนนะคะ คือสมัยรัชกาลที่สองและสมัยรัชกาลที่สาม โดยในปี สองสามหกสาม เนี่ยมีการระบาดในสมัยรัชกาลที่สองนะมีการระบาดจากฝั่งอินเดียเข้ามาทางฝั่งไทย โดยผ่านทางปีนังแล้วก็หัวเมืองทางตะวันตก มันเข้ามาถึงจังหวัดสมุทรปราการและก็พระนครมีการระบาดเป็นเวลาอยู่สองสัปดาห์ด้วยกัน ทำให้มีคนตายมากจนเผาไม่ทัน ศพเนี่ยกองอยู่ตามวัดต่างๆ ทั้งวัดสะเกศวัดบางลำพู วัดบพิตรพิมุข วัดประทุมคงคา แล้วก็วัดอื่นๆ ศพเนี่ยเกลื่อนถนนเต็มไปด้วยซากศพ ประชาชนก็หวาดกลัวมาก ทำให้มีการอพยพหนีออกจากเมืองนะคะ จนว่าก็พระสงฆ์ก็เองก็ทิ้งวัดเหมือนกัน เพราะว่ากลัวเหมือนกัน จนกระทั่งรัชกาลที่สองเนี่ยจะต้องมีการทำพิธีขับไล่โรคนี้เรียกว่าพิธีอาพาธพินาศ มีการจัดขึ้นที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดคืนนะคะ แล้วก็มีการเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมสารีริกธาตุออกแห่ การระบาดครั้งนี้เนี่ยมีคนตายในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองใกล้เคียงประมาณ สามหมื่น คนด้วยกัน มีประชาสัมพันธ์นิดนึงเนอะ ตอนนี้เรามีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ จากจีนที่เป็นพระเขี้ยวแก้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปสักการะสามารถไปสักการะได้นะคะ ที่สนามหลวงนะคะ ต่อมาเนี่ยก็มีการระบาดอีกเป็นครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันในสมัยรัชกาลที่สาม ในปี สองสามเก้าสอง จนกระทั่งเขาเรียกว่าเป็นปีปีห่าลงปีละกา เออ เป็นการระบาดทั่วโลกครั้งที่สองนะคะ นี่เป็นการระบาดใหญ่เลยเริ่มมาจากอินเดียไปยุโรปไปอเมริกา สุดท้ายก็มาเข้าไทยอีกผ่านทางปีนังปัตตานีสงขลา คือระบาดมาทางเรือแล้วก็เข้ามาสู่สมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพ การระบาดครั้งนี้มีคนเสียชีวิตถึง สี่หมื่น คน ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่สามครองราชย์ใช่ไหมคะ ส่วนรัชกาลที่สี่เนี่ยตอนนั้นยังเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎแล้วก็ดำรงเพศบรรพชิตอยู่ แล้วก็เลยมีพระบัญชาให้สามวัดก็คือวัดสะเกศวัดบางลำพูแล้วก็วัดตีนเลนเป็นสถานที่เผาเผาศพนะคะ ซึ่งเผาไม่ทัน คนคนตายเยอะมากเผาไม่ทันจนกระทั่งที่วัดสะเกศเนี่ยมันมีศพไปกองอยู่เยอะมากจนมีฝูงแร้งมาลงกินศพ ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าแร้งวัดสะเกศ พอพฤติกรรมของแร้งเนี่ยมันลุมกันถึงศพแก่งหิวกระหายอะค่ะ เออ เลยเป็นคำสำคัญเกิดขึ้นในสมัยนั้นก็คือแร้งวัดสะเกศแล้วก็มาถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ตรงกับปีพศสองสี่หนึ่งหก ตรงกับการระบาดทั่วโลกครั้งที่สี่ เป็นการระบาดที่มาจากทางมาลายู สมัยนั้นเนี่ยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เลยโปรดเกล้าให้มีการจัดการและป้องกันอหิวาตกโรคตามหลักวิชาการขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ โดยการจัดตั้งกรมพยาบาลจัดการสุขาภิบาลและการประปาขึ้น ต่อมาในภายหลังในปีมะเสงปีสองสี่สองสี่ก็มีการระบาดหนักอีกรอบนึง คราวนี้นี่มีการสั่งให้ตั้งสถานกักโรคที่ภาคใต้ เพราะว่าระบาดขึ้นมาทางภาคใต้เหมือนเดิม แล้วก็ที่เมืองใดเนี่ยมีการระบาดก็ให้ชักธงเหลืองขึ้นให้เพื่อประชาชนทราบจะได้ไม่ไปที่เมืองนั้นนะคะ เราก็ยังมีการระบาดใหญ่ๆอีกประมาณห้าครั้ง นะ ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองสี่หกหนึ่ง ถึง สองสี่หกสาม เป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ปี ที่จังหวัดตาก เอ่อ ลุกลามลงมาจนถึงตอนล่างของแม่น้ำปิง แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา การระบาดครั้งนี้เนี่ยมีคนตายประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คน การระบาดครั้งที่สองนะคะ เกิดขึ้นปี สองสี่หกแปด ถึง สองสี่เจ็ดสอง ตอนนั้นเนี่ยมีการระบาดที่พื้นที่ป้อมปราบและปทุมวัน ระบาดไปถึงพระนครและธนบุรี ตายไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสอง คน เป็นการระบาดที่มา มากับเรือนะ มาจากประเทศจีน ก็ถูกกักเอาไว้ตรวจโรค แต่มันมีผู้โดยสารบางคนเนี่ยหนีขึ้นมา การระบาดเนี่ยมันก็ไปทั่วเลยทีนี้ อ่า มาถึงการระบาดครั้งที่สามนะคะ ตรงกับปี สองสี่เจ็ดแปด ถึง สองสี่แปดศูนย์ เนี่ย เป็นการระบาดจากอำเภอวังกะ กาญจนบุรี ระบาดมาทางประเทศพม่านะคะ แพร่มา จังหวัดอื่นๆที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองนะ แม่กลองแม่น้ำท่าจีน เช่นราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี แพร่เข้ามายังพระนครธนบุรี ระบาดไปตามจังหวัดต่างๆ ในอีก สี่สิบ จังหวัด มีคนตายอยู่ประมาณหมื่นกว่าคน การระบาดครั้งที่สี่นะคะ เกิดขึ้นในปี สองสี่แปดหก ถึง สองส สี่เก้าศูนย์ ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเกิดขึ้นจากการที่เฉลยศึกพม่าที่ทหารญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้างรถไฟสายมรณะบ้านโป่งผ่านกาญจนบุรีเพื่อเข้าสู่ประเทศพม่าเนี่ยระบาดมาทางต้นแม่น้ำแม่กลองไปตามจังหวัดต่างๆโดยทางน้ำได้แก่ราชบุรีเพชรบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและพระนครระบาดในท้องที่ห้าสิบจังหวัดมีคนตายราว หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบหก คนการระบาดครั้งที่ห้านะคะเกิดขึ้นในปี สองห้าศูนย์หนึ่ง ถึง สองห้าศูนย์สอง ในอำเภอราชบูรณะธนบุรีระบาดในจังหวัดธนบุรีพระนครและจังหวัดอื่นๆในภาคกลางก็มีการลุกลามไปยังจังหวัดอื่นเนอะจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดตากจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยรวมทั้งหมดสามสิบแปดจังหวัดแต่มีอัตราคนตายอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนการระบาดครั้งนี้ถือว่าเป็นการระบาดที่โรคอหิวาเนี่ยมันก็ได้หายไปจากเมืองไทยแล้วไปพบ เราก็แต่ว่าเรายังคงพบผู้ป่วยในปะปลายอยู่นะแต่ว่าไทยยกเลิกการรายงานโรคอหิวาไปแล้วตั้งแต่ปี สองห้าสามสอง แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างแรงแทนนะคะ สำหรับการระบาดครั้งนี้เนี่ยมันก็ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นเป็นการระบาดเนอะแค่พบผู้ติดเชื้อเอ่อดังนั้นเนี่ยตอนนี้สาธารณสุขเราพยายามเต็มที่ที่จะรณรงค์นะให้ทุกคนกินร้อนช้อนกลางล้างมือไม่ลงเล่นในแม่น้ำลำคลองไม่ขับถ่ายลงลำคลองไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่สร้างแหล่งสะสมขยะเนอะแล้วก็จะได้ไม่เกิดการที่แมลงวันตอมเพื่อลดพาหะการแพร่เชื้อของโรคด้วยนะคะขอบคุณที่มานะคะของข่าววันนี้ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฮลท์โฟกัส ดอท โอ อาร์ จี นะคะเจาะลึกระบบสุขภาพไทยนะคะ Dharma Addict ไทยรัฐออนไลน์ Manager ออนไลน์นะคะ เอาล่ะค่ะขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ